สวัสดีปีมะแมค่ะ มะแมเดือนนี้ระวังทุกรูปแบบทุกเรื่องทุกอย่าง นะ ท่านที่ไม่มีเรื่องอะไรเลยระวังสุขภาพ ระวังโดนโกง ระวังเรื่องการเงินค่ะ ตัวป่วยใจป่วยกระเป๋าป่วย และก็เรื่องจุกจิกจุกจิกน่ารำคาญค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวใจมันจะหดหู่หดหู่หดหู่นะ มันเป็นของมันเองค่ะ ตัวเลขนี้มันร้ายมากค่ะ ท่านที่ป่วยอยู่แล้วมีเข้าโรงพยาบาล นะคะ บางท่านอาจเสียชีวิตนี่ออนพูดตรงๆนะ ออนพูดตรงๆค่ะฮวงจุ้ยเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ ใส่เสื้อผ้าสีขาวเยอะๆนะคะ นอนหันหัวทิศเหนือตรงๆ ใครมีพ่อแม่ญาติพี่น้องป่วยก็หันหัวไป เพื่อจะไม่เป็นมากไม่เป็นหนักนะ ใส่เสื้อผ้าสีขาวให้ท่านนะฮะ หรือว่าค่อยเอียงให้ท่านก็ได้เอียงเตียงก็ได้สมมุติมีเตียง เตียงนอนคนป่วยอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีล้อใช่ไหมเราก็ลากเอียงไปเอียงมาก็ได้นะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้รู้จักกัน เราไม่ได้คำนวณว่าเอ่อผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงของท่านเนี่ย เกิดพศอะไรคริสต์ศักราชอะไรออนใช้คริสต์ศักราชมาดูดวงค่ะนะคะเพราะฉะนั้นออนจะคำนวณได้ว่าคนนี้ต้องใช้หัวทิศอะไรทิศอะไรนอนนะเอาอย่างนี้เลยท่านที่ทราบทิศก็นอน ทิศเหนือตรงๆชาวทิศตะวันออก ทิศตะวันตกตรงๆชาวทิศตะวันตก แต่ถ้าไม่ทราบทิศเลยต้องเอียงไปเอียงมาอย่านอนคาที่ใส่เสื้อผ้าสีขาวๆเยอะๆเดือนนี้ท่านที่ป่วยอยู่แล้วจะป่วยเป็นหนักเลยค่ะท่านที่ไม่ได้ป่วยไม่ได้มีอะไรก็ระวังเดินระวังล้มดื่มกินระวังสำลักค่ะไม่ใส่เสื้อผ้าสีแดงนะคะใส่เสื้อผ้าสีเขียวๆเยอะๆสีขาวๆเยอะๆแต่สีเขียวดีกว่าขาวนะคะ เพราะว่ามันเป็นดิน เลขร้ายเนี่ยมันเป็นธาตุดิน ดินร้ายเราต้องเอาสีเขียวเขียวเป็นไม้ใช่ไหมต้นไม้ไปบั่นทอนให้ดินอ่อนล้าดินเหนื่อยค่ะ ขอให้โชคดีค่ะผ่านได้นะคะผ่านได้ทุกอย่างอ่ะท่านที่มีเรื่องมีราวอะไรผ่านได้ค่ะเพราะว่ามีเลขดีมาตีคู่เลขดีหมายถึงเลขปีเลขสิบสองเดือนมามาแล้วค่ะหมายเลขหนึ่งเลขแห่งชัยชนะด้านทุกๆด้านมาเมื่อวันที่สี่ตอนเริ่มมาตั้งแต่ห้าทุ่มค่ะนะคะมาแล้วเลขดีของท่านมาแล้วเพราะว่าหลังจากวันที่สิบห้าวันที่สิบเดือนหน้ามะแม่ที่กำลังทำงานมีแต่ดีๆเฮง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 รวยรวยดีทั้งปีทั้งชาติตลอดไปนี้นะคะสวัสดีค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะ